สวัสดีครับ
เปิดเปิดปากด้วยเปิดปากด้วย
วันนี้เราจะมาลองเครื่อง แปด นิ้ว สี่ ลูกกลิ้งนะครับ
เครื่องอัดเม็ด
เครื่องอัดเม็ด ตัวนี้เป็นมอเตอร์ สาม แรงนะครับ ไฟ สาม เฟสหรือ สามร้อยแปดสิบ ครับ ตัวชิ้นงานก็จะเป็น
เป็นปุ๋ย
ปุ๋ยนะครับ
อ๋อเป็นปุ๋ย
ปุ๋ยนะฮะ
รุ่นใหม่ล่าสุดสี่ลูกกลิ้งใช่ไหมคะ
สี่ลูกกลิ้งครับ ตัวใหญ่ แปด นิ้ว
โอเค
อ่าโอเคอ่ะมาลองเครื่องกัน
เดี๋ยวเรามาลองกันเลยครับ
อืม
ชิ้นงานของเรา
สวยงามนะครับสวยงามแน่นเอียด
รูกี่มิลคะนี่
ตัวนี้ลูกหกมิลครับ
หมดแล้ว หมดแล้วแป๊บเดียวเองนะคะ
แล้วเนี่ยขออีกรอบหน่อย แล้วนะครับออกเร็วมากนะครับ
ออกเร็วมากเลยนะคะ มีความร้อนในตัวใช่ไหมพี่
ร้อนร้อนพอดีพอดี
สวยสวย สวยมากเลย